ในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขออนุญาตกราบ
ความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมในระดับต่างๆ
โรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่ในปัจจุบันอยู่ตรงไหนบ้าง ดูในแง่พัฒนาพื้นที่อย่างมีศักยภาพเพื่อรองรับลงในระบบ GIS นะครับกาญจนบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี
แล้วผลที่ได้รับจะทำให้เกิดประโยชน์
ต่อภาคการผลิต การค้า การลงทุน เพื่อส่งเสริม กระดาษ สุรา และผักผลทางการพัฒนาของจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปกรมโรงงานอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านจากพลแก้วประภาค่ะรองผู้ว่าราช
ที่กรุณาเสียสละเวลาให้เกียรติเป็นประธาน ในงานเปิดตัวโครงการในวันนี้มาขอนแก่นและสระบุรีแนวทาง หลักของการดำเนินโครงการมาแสดงเป็นตำแหน่งที่ตั้งและรายละเอียดของข้อมูลโรงงาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ครับ ท่าน ร้อยเอกธเนศ ทะเบียนเครื่องจักรกลางกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับ แล้วก็ ผู้บริหารเนื่องจากว่าขณะนี้มีภารกิจเร่งรัดเร่งด่วนจริงๆท่านจึงมอบหมายให้ผม จะได้รับแนวทราบแนวทางของการกระจุกตัวอยู่ในส่วนกลางได้แก่เขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลโดยเฉพาะเพื่อการผลิตภาคอุตสาหกรรมจึงยังมีศักยภาพนะครับแล้วก็ทางปราจีนบุรีนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราก็เป็นแนวทางที่ทางกรมโรงงานโดยกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
นะคะท่านรองอธิบดีและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเริ่มพิธีเปิดพร้อมๆกันดีไหมคะปรบมือให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการด้วยนะคะกับโครงการ พัฒนาพื้นที่อย่างภาคอุตสาหกรรมนะคะภาคประชาชนรวมถึงภาครัฐเองคนก็น่าตื้นตันใจนะคะที่ทุกภาคอย่างกาญจนบุรีเพชรบุรี ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ